สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะพบกันในตอนเย็นนะของวันที่สี่ วันนี้เอาคลิปเลขโบราณมาฝากนะเลขคอกหมู เข้าดีนะเลขสูตรนี้ เจ้าตำรับ สโลแกนบอกว่า ใช้เงินยังไม่หมดเข้าอีกแล้วนะงวดที่แล้วก็เข้างวดนี้จะเข้าไหมนะฮะ อ่ะตามชมครับผมไม่เสียเวลา ตามชมเลย จอมาทางนี้ก็วัวกินหญ้านะตอนเย็นๆนะเล็มหญ้า มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะฮะ อ่ะเลขคอกหมูสูตรโบราณนะ สูตรไหนที่มันเข้าเราจะตามต่อกันนะ จะทวนให้สองงวดเดียวก็พอนะศูนย์ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด จะมีหกศูนย์หกไหมนะฮะ อ่ะ จับที่หลักหน่วยนะเจ็ดเขียนไปเลยนะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะตรงกลางใส่มันสองตัวไปเลย สี่แล้วก็ห้ากับหกนะ ตรงกลางนะอ่ะคอกหมูเป็นยังไงเขียนให้ดูหน่อย ขีดอย่างนี้นะ อ่าเลขข้างใน คอกหมูนะจะเป็นตัววิ่งนะครับผม เป็นตัววิ่ง วิ่งตรงนี้นะ วิ่งห้ากับหกนะตัววิ่ง ห้ากับหก จับใส่ตัวไหนนะเมื่อวิ่งห้าหกแล้ว ตัววิ่งนะ เจ็ดแปดเก้าใส่ศูนย์หนึ่งสองนะห้าหกนี่ ใส่ศูนย์ใส่หนึ่งใส่สองนะตัวที่จะ จับประกบกันนะ เราดูหลักหกนะนับหกไปเลยหก หลักสิบนะหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า ในห้าตัวนับมาถึงตรงนี้นะ ศูนย์หนึ่งสองนี่เป็นตัววิ่งแต่ศูนย์หนึ่งเนี่ยจะมาติดหลักสิบ ก็จะได้สังวาสของมันมาที่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้าหนึ่งหก อ่าเห็นไหม จับใส่ตรงนี้เลยนะ หรือมันติดสองอยู่ด้วยก็เอาสองไว้นะสองห้าสองหกอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวเด่นของมันอยู่ในชุดนี้นะชุดเด่น เด่นเพราะติด หลักสิบนะนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าว เอาประมาณนี้พอนะ ใช้ตังยังให้หมดออกอีกแล้วนะฮะหลัก เลขล่างก็นำมาทำได้นะอ่าเรามาดูหกศูนย์หกงวดต่อไปจะออกตัวไหนนะ ตรงนี้เขียนผิดนะเลขล่างไม่ใช่สองแปด เป็นเก้าสี่นะครับผม ขออภัยด้วยนะ อ่าใช้หลักหน่วยหกมาตั้งเลยนะหก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม ตัวกลางสี่กับห้าเลยนะ สี่กับห้าเอาไว้กลางเลย กลายเป็นตัววิ่งเลยทีนี้ สี่กับห้าคอกหมู ทำครอบให้หน่อย อ่ะวิ่งตัวนี้นะ ตัววิ่งของมันคือสี่กับห้านะ ศูนย์หกหกเจ็ดแปด ตัวรับนะเก้า ศูนย์หนึ่ง หลายอาจารย์ทำเหมือนกันนะแต่ผลออกมาไม่เหมือนกันสักคนนะ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้สติปัญญาพิจารณาไตร่ตรองหาเองนะ สี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งจับไปที่ตัวไหนครับผม ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ ถ้าสี่กับห้ามานะ สี่กับห้ามานะ สี่เก้า จับนะ แม่เอามันออกหน่อยได้ไหมปากกาเอาสีชมพูนี่แหละ สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวติดหลักสิบนะ นี่หลักสิบนะ หลักสิบ ศูนย์เราก็นับที่ศูนย์ไปหกตัวหนึ่งสองสามสี่ ได้หกตัวเหมือนเดิมนะ อ่ะจะว่าตัวไหน ถ้าได้อย่างนี้นะ หกตัวตัด ไม่ได้นะ จับหมดเลย ถ้าเอาเก้ากับหนึ่งก็เด่นนะ สี่เก้าห้าเก้า สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะ เด่นสี่ตัวครับผม อ่ะสโลแกน ใช้ยังไม่หมดมาอีกแล้วนะ เลขคอกหมูสูตรโบราณนะอาจจะสี่เก้าหรือห้าเก้าจะสี่ศูนย์หรือห้าศูนย์จะสี่หนึ่งหรือห้าหนึ่งนะฮะ คัดออกมาสี่ตัวนะ เหลือสี่เก้าห้าเก้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งเหมือนงวดที่แล้วนี่คัดออกมาก็ เหลือแค่นี้นะ ตัวไหนจะมาเท่านั้นเอง อ่ะหมดเวลาพอดีครับผม อำลาพาจากนะ แดดตากผ้าอ้อมนะตอนเย็นๆ คืนมารับรองฝนมาแน่วันนี้นะ เพราะว่าแดดดีเหลือเกินนะ ลอดสุมทุมพุ่มไม้ก็ดูแล้วก็สวยงามป่ารกครึ้มนะ ให้ได้องศาแสงนะ อ่ะหมดเวลาพอดีนะครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะโชคดีกันทุกคนนะครับผม นำตัวเลขไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่รัฐบาลดีกันเลยนะไปแล้วไปแล้ว อำลาพาจากเท่านี้ครับผม